계속 운전만 해.
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเดินนะจ้า กลับมาแล้วการ reaction พร้อมกับรถที่ขับผ่านไปแล้วก็ท่อดังมากเมื่อกี้นะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมา reaction เป็นรายการที่เราเคย reaction ตอนแบบรายการออกแรกๆเลยกับ แล้วก็ตอนนั้นก็ react กับคุณไอซ์ด้วยสองคนก็ถือว่ากระแสตอบรับดี
อืม
มีคนแบบขอให้แบบทำ react หน่อยเยอะมาก แต่ว่าแบบพอหลังจาก react อี
อืม
พี แรกไปฉันกับไอซ์ก็จะแบบว่าไม่ว่างเพราะว่าทำโปรเจกต์ก็จะวุ่นวายหน่อยอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้ทำ
อ่า ปีสี่ปีใจ
ตอนหลังจากเออใช่ก็ไม่ได้ทำตอนหลังจากนั้นอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็ให้สัญญากับหลายคนไปว่าเออเดี๋ยวจะมาทำแน่สำหรับรอบนี้รอบที่แข่งอยู่อะไรแบบนี้นะจ๊ะซึ่งวันนี้ก็มา react รายการ Girl Planet ไนน์ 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 จ้า ไนน์ ไนน์ Girl Planet ไนน์ ไนน์ ว่าซั่นซึ่งก็เป็นรายการของ Mnet ที่คนหลายคนรู้อยู่ก็คือคนที่ติดตามก็ไม่รู้เหลือกี่คนแล้วในประเทศในโลกใบนี้ เพราะว่ากระแสค่อนข้างกริบอยู่อะไรแบบนี้นะไม่เหมือนแบบไม่ไม่สนุกเหมือนปีก่อนๆไม่ใช่ไม่สนุกไม่ได้รับผลตอบรับเท่าปีก่อนๆ
อืม
get ไหมเออใช่ปีก่อนๆคือแบบออกมายังไงก็ปัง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 ไม่หยุดอะไรแบบนี้เพราะว่า
อืม
Mnet เองด้วยแหละที่นางตัดต่อแปลกๆไม่ใช่ตัดต่อแปลกๆให้ให้แบบวิธีการเชียร์วิธีการโหวตแปลกๆอะไรแบบนี้เออใช่เนอะปะ
อ่าฮะ
วันนี้ก็เป็นรอบการแข่งขันเรียกว่า Creation Mission เธอก็คือเป็นรอบแบบ feel แบบเพลงของรายการที่เขาแต่งมาให้แล้วก็ให้
อืม
member ไปซ้อมไปร้องกันเองเหมือนเป็นเพลงแต่งใหม่เลยไม่ใช่เป็นการ cover ใดๆทั้งสิ้นอะไรแบบนี้ก็จะเหมือน feel เป็น girl group หนึ่งวงเลยตอนนี้
อืม
get ไหมซึ่งปีนี้น่าสนใจที่ว่าอยาก react เพราะว่าเพลงดีหลายเพลงเพลงที่แบบตรง taste ฉันหลายเพลงมากแบบเออเพลงมันดูติดหูติดหูกับทุกเพลงเลยอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นการแก้เกม
อืม อืม
Mnet หรือเปล่าที่แบบเอาเพลงแบบเข้าถึงคนแบบ public มามาใช้ในรายการอะไรแบบนี้เออใช่
อ่าฮะ เออ
ซึ่งก็ต้องถามก่อนว่าเธอเชียร์ใครในรายการบ้างอ่ะเริ่มอ่ะคุณมิกกี้ก่อนก็ได้อ่ะ
ฉันเชียร์ยองอึน
ยองอึนอ่าฟังเค
จากทีมเค ใช่ที่เราที่อยู่ unit ทู พี เอ็ม อ่ะ It's alright อ่ะ
เฮ้ยเสียงหมดเลยอ่ะ
อืม
ทูพีเอ็มกับไทยเหรอ
อุ้ย
ทู พี เอ็ม กับไทยเหรอ
จริงวะ
ตายโห้งเลยเธอเป็นในนั้นนี่เธอแสดง
ว่า
เอ็ม วี ด้วยเบอร์เธอเป็นบ้านไม่ใช่เป็นโรงแรมไหมอะเธอ
ใครอ่ะ อีสัตว์มึงจะว่าหน้ากูเรียมเหรออีดอกฮะ
อ่ะคุณเปมิกาเชียร์คราอ่ะไอ
เชียร์น้องมายา
มายาอ่ะมายาก็เป็นม้ามืดเหมือนกัน
อยา
เออ
เขาก็วางให้เป็นม้ามืดเหมือนกันหลายหลายหลายคนเพราะว่าน้องดู
ใช่
character แบบสดใส
อ่า
fresh อะไรแบบนี้ส่วนฉันก็จะเชียร์ยูจินเหมือนเดิมตั้งแต่แรกแล้วก็เชียร์โบรา
อืมอืม
เชียร์แบบสุดใจมากโบลาตอนนี้เหมือนจะเชียร์แบบโบลาแบบที่สุดเพราะว่าเป็นอันดับน่าเป็นห่วงมากแบบมากๆอะไรแบบนี้แบบเสี่ยงหลุดแบบมากๆเออใช่แล้วก็เชียร์มานามิที่แบบว่าเอ่อร้องเพลง
อืม อืม อืม
Fifth Season อะไรแบบนี้ก็คือชอบนางโดนตกตอนนั้นเลยเออก็เชียร์
อืม อืม
ก็เดี๋ยวเราไป react กันเลยจ้าอ่ะก็เพลงต่อไปที่เราจะไป reaction ก็คือเพลง โอ้ยทำไรชุด เพลง Shoot นั่นเองนะจ๊ะซึ่งก็เออเพลงนี้ก็จะมีพี่ยูจินอยู่เขาฉันเชียร์หลายคนนะเพลงนี้มียูจินมานามิเออใช่ที่เชียร์
อืม
นะจ๊ะเธอเชียร์ใครกันบ้างเพลงนี้อ่ะ
อืม ฉันเชียร์มานามิ
อ่ามานามิ
อืม
ไอก็ต้อง
ใช่
น้องมายา
ไอก็ต้องมายาอยู่แล้วใช่ไหมเออใช่
อ๋อ น่ารักนางนางน่ารักน้องมายา
จริงแบบ
ใช่
เหมือนฟันตรงนี้แบบเพิ่งงอกอ่ะ กันน้องอ่ะ
<laughs>
ซึ่งทีนี้ก็ชื่อทีมว่า POP! CORN นะจ๊ะทุกคนซึ่งก็ที่ฉันดู story มาก็คือยูจินรับหน้าที่เป็น leader เองเป็นคนแกะท่าเองแล้วก็เป็น vocal เองด้วยเพราะว่าน้องๆยังเด็กกันมากแล้วก็แบบไม่มีใครเสนอตัวเองเลยอะไรแบบนี้ที่ดูแบบ อี พี ก่อนหน้านี้นะ
ฟิลออนนี่
เออออนนี่อันนี้อันใจอะไรแบบนี้
ฟิลออนนี่ออนนี่เออ
อืม
อ่าเดี๋ยวไปดูว่าเพลงนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็คาดหวังกับ high note ของยูจินด้วยใช่ไหมเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเลยเออ มาอีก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 อีกนิดอีกนิดสักทีกันสักทีกันเร็วสักทีกันเร็ว
เธอจับเพื่อนจับเพื่อนเร็วจับเพื่อนเร็ว
เออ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  ทีกันทีกัน
จับเพื่อนจับเพื่อน
ทีกันทีกัน อ่าเงียบแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปรีเออเออเริ่ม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  เดี๋ยวเราไป เฮ้
จับเพื่อนจับเพื่อน
อ่ะมาเดี๋ยวเราไป reaction เพลง Shoot กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะพร้อมแล้วก็ห้าหกเจ็ดแปด โอ้ยมีความเวทีแบบอันนั้น้ยิ่งใหญ่อยู่นะ
โอ เออมีความประสงค์ประสาทไหม
เฮ้ยตัวเล็กกันมากอะตัวเล็กตัวน้อยเวอร์
เอ้ยไม่ใช่
โอ้ย city pop
ว่าปราสาท เออใช่มันจะได้ POP เธอ
สดใสเวอร์
ผมชอบไปที่ POP มากเลยอ่ะ
โอ้ยมานามิ
เอ้ยอะไรนะ
โอ้ย city pop แบบ city pop จ๋าเลยอะ
เอ้ย
จริง
<laughs> ยูจินอะเวลาเราดูอะจะรู้สึกว่ายิ้มตามนางอะ
เฮ้ยน่ารัก
อืมมานามิ
พูดมาทำนี้
ว่าแล้วต้องโซฮอตฮอตแน่ เออบาฮี
เออเออ เออ
อู้มาแล้ว พี่ฮุก
โอ้ยนึกถึงยูจินตอนเพลงแบบแรกๆเลยอ่ะ
จริงคิดถึงยูจินช่วงแรกๆ
อุ้ย
อืม
อุ้ยทำดีๆ
โอ้ยเพลงนี้หวานแบบหวานเลยเนาะ
ชิด โห
อืม
โอ้
ฮุกยาวอยู่นะเธอ
อืม
จริง
แล้วก็มาดอกแบบ เฮ้ยแฟนซี POP คือฟังแล้วแบบมันนั้นมากเลยอ่ะแบบ
จริง
feel ดี
pre-hook ดีมาก
อุ้ย ท่อนเนี้ยดีมากเลยอะพี่ฮกท่อนอันที่สองอ่ะ
แต่ฮุกยังแปลกๆเนาะ ฮุกยังดูตัด mood ไป
เออ
เข้าฮุกอ่ะ
ฮุกมันยังดูแบบฉับฉับฉับไปเนาะเดี๋ยวเนาะ
อืม แต่มานามิน่ารักมาก
อุ้ย เฮ้ยน้องคนนี้น่ารัก
ชอบเพลงจัง ตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าทีมนี้โดนความอุ้ย
อุ้ย
โอ้
คนลุก
อืม
อุ้ยยูจินไม่เคยยูจินเคย high note ป่ะปกติ
ไม่
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่ โอ้
อุ้ยดี เออ
อืม
เธอฉันอีร้องเมื่อกี้
อืม
อื
ท่อนยูจินดีมาก แบบ ตอนนาง high note อ่ะคือฉันเห็นเป็นแบบเป็นเป็นภาพแบบช่วงที่นางแบบว่าอยู่ในวงไม่รู้ภาพมาเองเลยนะเธอตอนช่วงนาง
อืม อืม
high note นะตอนแรกขนลุกพอมันเริ่มบิวอ่ะมันขนลุก เสร็จ แล้วพออีไฟนั้นขึ้นมาภาพนางตอนอยู่ในวงที่แบบว่าไม่ค่อยได้โชว์ของไม่ค่อยได้โชว์ความสามารถตัวเองนะ แล้วก็ได้ได้คอนเซ็ปต์ที่ไม่ค่อยแบบไม่ที่นางบอกว่าคอนเซ็ปต์วงไม่ค่อยแบบเข้ากับนางอะไรแบบเนี้ย
อืม
ขึ้นมาเป็นฉาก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 แล้วกูแบบ
อืม
น้ำตาซึมมัน
เออ
get ไหมคือฉันตาม ซี แอล ซี แบบเอาใจช่วยซี
แต่ว่าแต่
แอล ซี มาตลอดนั้น
อืม แต่ว่าจูจินปกติในวงไม่ได้ high note ใช่ไหมเหมือนที่ถามที่ถามเธออะ
ยูจินไม่ใช่ main ร้องยูจินเป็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 นอันนั้นเป็นเป็น
แบบ ไม่ไม่
main dance เป็น main เต้น
ไม่แต่ตอนที่ฉันรู้สึกว่าตอนที่ตอนที่ยูจินอยู่ในวงอ่ะฉันรู้สึกว่าแบบนางอ่ะน่าจะแบบมีอะไรมีของเยอะกว่านี้แล้วเข้าใจไหมแต่ว่าเข้าใจว่า position ในวงมันต่างกันอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบฉันอ่ะมันเหมือนฉันมาเห็นนางในรายการฉันรู้สึกว่าแบบ นางพอนางเป็น high note อ่ะฉันก็เลยแบบคาดหวังว่าจะ high note ยังไงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ high note ของนางมันเป็น high note ที่แบบหวานอ่ะเธอ
อืม
คือเป็น high note แบบ เป็น high note สดเป็น high note แบบฟังแล้วแบบสดใสฟังแล้วแบบสดชื่นอ่ะเข้าใจไหม
ใช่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 
feel แบบเออดี
คือมันดูออกว่าไม่ได้เป็น high note
แล้วไม่ได้ high note ท่อนเดียวด้วยนะ
เออเออใช่ใช่ใช่ท่อนหลังด้วย
มัน high note เป็นแบบเป็นช่วงช่วงฉันแบบอืมฉันแบบอืมมันมาเข้ามาตลอดเลยอ่ะ
คือ high note นางอ่ะก็มันฉันรู้สึกว่า high note นางไม่ได้เป็น high note ที่แบบเป็นคนที่แบบร้องเพลงเก่งมากนึกออกไหมคือดูออกว่าเป็นแบบ high note ที่ซึ่งเพิ่งฝึกมาแบบนี้แต่ว่ามันดูเข้ากับเพลงมากมันดูไปกับ
อืม
mood เพลงกันเพราะว่าถ้า คนที่ high note ทรงพลังมา
get get get
mood เพลงมันอาจจะเปลี่ยนไปอะ get ไหม high note แบบ
อืม
มาตัวแบบ high note มาเลยแบบนี้ mood mood ของเพลงก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรแบบนี้นึกออกปะซึ่งรู้สึกว่าอันนี้เข้ากันมาก
อืม อืม
ภูมิใจอ่ะแบบฉันรู้สึกภูมิใจจริง แล้วน้ำตาซึมจริงตอนนั้นเธอแบบคือวงที่เราเชียร์แบบว่าเออทำได้ขนาดนี้นางก็ได้โชว์ของคนได้เห็นความสามารถนางจริงเออใช่
อืม
ตอนแรกอ่ะฉันอาจจะเลือกคนที่ชายอ่ะตอนแรกฉันจะเลือกคนนั้นแหละเดี๋ยว มานามิ ฉันจะเลือกน้องเพราะว่าน้องได้อยู่ center บ่อยอะไรแบบนี้ก็รู้สึกคอนเซ็ปต์เข้ากับนางดีแต่เพราะว่าแบบพอดูแบบซีนที่แบบมียูจินอยู่ข้างๆก็หันไปเห็นยูจินแล้วก็แบบนางก็ยิ้มแบบไม่หยุดไม่ไม่แบบว่าไม่ไม่หลุด
อืม
character นางนึกออกปะ ก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลาเออฉันก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้ยูจินอ่ะเด่นมาก
อืม อืม
ภูมิใจจัง เกาหลีรักเถอะขอร้อง
ฉันว่าน้องน้องที่น้องน้องบาฮีอ่ะก็เด่นเพลงเด่นอยู่นะเพลงเนี้ย
อืม อ่าอ่าใช่ใช่ได้โชว์ได้โชว์ part เยอะเนาะ
เป็น feel แบบแบบดูแบบ เออเพราะว่าแบบ เหมือนมีซีนเยอะเป็นมีมีซีนขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง ภูมิใจอ่ะ
ส่วนเพลงภาพรวมอ่ะโอเคนะ แต่ฮุกอาจจะต้องไปฟังอีกสักรอบสองรอบถึงจะแบบโอเคเข้าหู
ใช่ใช่ hook drop hook มัน drop เนาะแต่ว่า part hook hook แบบท่อนหลังอะ hook ช่วงหลังมันดี ที่ไม่ใช่ท่อนเตตีเตเตเตนะคือ
อืม
hook มันยาวใช่ไหมแล้วก็จะมีตื้อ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 ใช่ไหมคือช่วงที่
อืม
hook ยาวอะ
เออ
part หลังๆอาจจะจะรู้สึก smooth แต่ว่าพอช่วงตัดเข้า hook อาจจะแปลก จะยังไม่แบบว่าไม่ไม่ balance ขนาดนั้นในมุมของฉัน
อืม แต่พีฮุกดีนะพีฮุกพีฮุกอะดีพีฮุกดี
จริง พอไปฟังไปฟังมามันก็ไม่ได้ดูเป็น city pop จ๋าขนาดนั้นช่วงแรก city pop จ๋ามาก
อ่าอ่า
พอมาช่วงหลังๆก็เริ่มมีความเป็นป๊อปอยู่อะไรแบบนี้ ก็ต้องผสมกันเลยเนาะ ภูมิใจอ่ะ อ่ะเธอให้เชียร์ให้ให้ใครทีมทีมนี้ให้ใครชาย
พี่กะไหม
อ่าน่าจะริริกาอ่าเธอเชียร์ริริกาใช่ไหมไม่เกี่ย
สำหรับฉันน่ะอืมฉันรู้สึกว่าน้องที่ชื่อแป๊บนึงนะ
มายา
มายา เออ
อ่า
มายาดูดูดูไม่ได้มีซีนเยอะแต่พอมาหนึ่งรอบอะพอแต่พอมาซีนสักครั้งอะรู้สึกว่าโดดรู้สึกว่าแบบชายออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับฉันนะ
อืม ก็เข้ากับน้องอะไรคอนเซปต์เนาะแบบน่ารักน่ารักอะไรแบบ
อืม
โอเค อ่าก็จบไปแล้วการ reaction นะจ๊ะในมุมของพวกเราก็คือรู้สึกว่าในมุมของฉันดีกว่าฉันก่อนนะรู้สึกว่าเพลงรอบนี้ดีทุกเพลงเลย เพราะทุกเพลงแบบ
อืม
ดูว่าตั้งดูออกว่าตั้งใจคัดแล้วก็ตั้งใจเลือกมาให้เข้ากับ
อืม
member แล้วก็เข้ากับให้คนแบบได้ได้ได้แบบได้ฟังกันอะไรแบบนี้ดูมันเป็นเพลง public อะนึกออกไหมไม่ได้เป็นเพลงเฉพาะอะไรแบบนี้เออใช่ในมุมของฉัน
อืม อ่า
ก็ดีใจที่ได้เสพอีกได้เพลงใหม่อีกสี่เพลงอะไรแบบนี้ได้ไปฟังเหมือนช่วง
อืม
Queendom เลย Queendom ก็เพลงดีทุกเพลงแบบชอบทุกเพลงอะไรแบบนี้ฟังวนไม่เยอะ
อ่าอ่า
ยังไงก็ทุกคนชอบเพลงไหนหรือว่าเชียร์ใครหรือยังไงก็คอมเมนต์มาเมากันได้นะจ๊ะพวกเราก็บอกเป็นรอบที่หนึ่งแสนว่ายังไม่ดูรายการทีก็อย่าแบบอย่ามาสอนอย่ามาสั่งอย่ามาแบบว่าจัดแจงให้มันเยอะเพราะว่า reaction เนาะก็ถ้าดูรายการมันก็จะไม่เป็น reaction มันจะเป็น recap ซึ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ก็อย่าดราม่าแบบปล่อยใจใช้ชีวิตแบบสนุกสนุกเออใช่เพราะว่านี่ก็ไม่ค่อยยอมคนเหมือนกันก็ถ้าแบบไม่ได้รู้จักกันแล้วมาด่าก็ไม่ยอมคนก็เจอกันสักหน่อย ก็เตรียมตัว เนาะ <laughs> ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้แบบปล่อยใจใครที่ดีก็จะแบบเอ้ยจะไป enjoy ไปคอมเมนต์กลับอะไรแบบนี้แล้วก็
ขำขำ
ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปกับช่องเราด้วยนะจ๊ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจ้าอ่ะเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวให้ร้องเพลงพร้อมกันแต่ว่าดูว่าเราจะร้องเพลงเดียวกันไหม <laughs> โอเคไหม บ๊ายบายจ้าหนึ่งสองสามฮุกคามเดโกแบมแบมแบมฮุกคามเดโกแบมแบมแบม
ยูโทเปีย
ไหนไอ้ร้องอะไรอ่ะ
ฉันเห็น
ไม่ได้บอก
หันไปเห็นพี่ลิ ไปไม่ถูกเลย